สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม วิธีอนุบาลไข่หอยเชอรี่สีทองนะเพื่อนๆ จากคลิปก่อนที่ผมเคยทำเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วนะเพื่อนๆ เราจะมาติดตามผลงานกันนะครับ กระชังนี้นะเพื่อนๆเป็นกระชังหอยเชอรี่สีทอง แล้วก็กระชังกลางนะครับ ผมทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของ หอยเชอรี่สีทองแล้วก็หอยโข่งเลยนะครับ ส่วน กระชังที่สามเนี่ยเป็นกระชังอนุบาลไข่หอยโข่ง ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ศึกษาไปนะเพื่อนๆ คลิปก่อนผมได้บอกว่าวิธีการอนุบาลไข่หอยเชอรี่สีทองและไข่หอยโข่งเนี่ย เราจะทำการเป็น กระชังลอยน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเมื่อเวลาไข่ ได้อายุของเขาแล้วนะครับ ก็จะแห้งแล้วก็ตกลงไปในน้ำใช่ไหมครับ นั่นคือลักษณะของไข่หอยเชอรี่ จะเป็นแบบนี้ถึงจะทำได้นะ แต่ถ้าเป็นไข่หอยโข่งนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ย หอยโข่งจะไม่ไข่แบบนี้นะ เพื่อนๆ ต้องศึกษาให้เข้าใจนะครับ ถ้าเป็นไข่หอยโข่งนะครับ เขาจะต้องทำการไข่แบบ อยู่บนดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู ตอนนี้ผมจะมาพาอัปเดตนะครับ สามสัปดาห์ผ่านไปนะครับ จากคลิปก่อน เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ว่าผ่านไปสามสัปดาห์หอยเชอรี่สีทองของผมนั้นโตใหญ่ขนาดไหนนะครับ เห็นนะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ สามสัปดาห์แล้วนะครับ นี่ จะสังเกตได้ว่าหอยเชอรี่ของผมนั้น นี่นะครับลอยเต็มเลยนะครับ นี่ ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอามือให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยต้องกดก็กดออกก่อน ผมถือกล้องมือเดียวนะเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับหอยเชอรี่สีทองนะครับนี่ อายุสามสัปดาห์นะครับ นี่ จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยวิธีนี้ถือว่าได้ผลนะครับหอยเชอรี่ เพราะว่าอันนี้เราทำการเลียนแบบธรรมชาติใช่ไหมครับ เราทำกระชังแบบนี้ ให้ลอยน้ำลักษณะใดก็ได้นะครับ แล้ว เวลาที่ไข่หอยเชอรี่เนี่ยได้อายุนะครับ เขาก็จะทำการ แตกลงไปในน้ำนะครับ เขาก็จะเป็นตัวนะครับ แต่ผมจะพามาดูวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าลักษณะของหอยโข่งนะครับ เพื่อนๆต้องทำแบบนี้นะ ไม่งั้น ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับเนี่ยครับไข่จะฝ่อหมดนี้ ปกติแล้วครับก็จะมีหอยโข่งหอยปังนะเพื่อนๆหอยปังเนี่ยธรรมชาติเขาจะขึ้น บน ยอดผักเขาจะลักษณะการไข่ของเขาเนี่ย จะคล้ายๆกับหอยหอยเชอรี่นะเพื่อนๆแต่หอยโข่งเนี่ย หรือหอยโข่งนานะครับ ทางภาคกลางนะครับเขาจะไข่ บนดินนะครับ เนี่ย เราต้องทำแบบนี้นะเพื่อนๆถ้าเราทำกระชังแบบ หอยเชอรี่นะครับไข่จะฝ่อหมดครับผมลองแล้ว เมื่อเราทำแบบนี้นะครับความชื้นเนี่ย ของไข่หอยโข่ง ขอโทษทีครับ เมื่อความชื้นในดินเนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ไข่หอยโข่งนะครับไม่ฝ่อเพราะว่า ไข่หอยโข่งไม่ชอบแดดนะเพื่อนๆเราจึงต้องทำดิน เลียนแบบธรรมชาติขึ้นมาปกติเนี่ยหอยโข่งเขาจะ ไข่ขึ้นมาวางไข่แล้วก็ ฝังตัวลงไปในดินนะเพื่อให้ไข่เนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปตากแดดเหมือนไข่หอยเชอรี่นะครับ จะฝ่อแน่นอนครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับนี่เพื่อนๆพอเขาจะลักพอเขาใกล้จะฟักนะครับ ถ้าเกิดไข่ตรงเนี้ยแห้งแล้วนะครับ เราสามารถปล่อยลงไปในน้ำได้เลยแต่ตอนนี้เขากำลัง แก่ใกล้จะฟักแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะครับ เนี่ยบางตัวก็คานลงเริ่มคานลงดินลงน้ำนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยกำลังคานลงน้ำเลยนะครับ เนี่ย เมื่อเขาได้อายุเต็มที่นะครับพอน้ำโดนความชุ่มชื้นนะครับโดนไข่เนี่ยเปลือกไข่ก็จะค่อยๆแตกนะครับและละลาย ลงน้ำไปนะ เนี่ย เดี๋ยวตัวเขาก็จะเดินไต่นะครับเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยตัวเขาจะเดินไต่ลงมานะครับเนี่ย นี่แหละครับคือข้อดีของการการอนุบาล ไข่หอยโข่งแบบนี้นะเนี่ยโดยการนำดินขึ้นมาแบบทำเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย อาจจะใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าหรือวัสดุอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยเขาจะเริ่มไต่ลงมาแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาไต่ลงมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ลงมาในน้ำครับเนี่ย เพราะความชื้นเขาได้นะครับเนี่ย แล้วการที่เราเอาทำ ถุงคลุมแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้ กักความชุ่มชื้น ไว้ได้นานนะครับแล้วก็ป้องกัน ป้องกันมดนะเพื่อนๆเพราะศัตรูตัวร้ายของไข่หอยเนี่ย คือมด มันชอบมากินไข่นะครับ นี่ครับผมก็ทำไว้นะครับ อันนี้อีกหนึ่งอันนะครับนี่ผมก็ทำไว้นะ ผมจะทำไว้ในป่าเลยนะครับขอบขอบบ่อ นะครับ แดดจะส่องไม่ถึงนะเพื่อนๆถ้าแดดส่องถึงเนี่ยจบข่าวครับไข่ฝ่อแน่นอนแต่ตอนนี้เริ่มเป็นตัวแล้วนะครับ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เหมือนกันนะครับ สำหรับหอยโข่งเนี่ย จะต้องมีพื้นดินนะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็มี อ่ามีผักนะครับมีผักให้เขากิน อาหารที่ผมใช้ก็จะเป็นมะละกอนะเพื่อนๆ ปรากฏว่าเนี่ยวัน วันวันหนึ่งเนี่ยเขาไข่ สามรังสี่รังนะครับแต่เมื่อเมื่อกี้ผมก็ลืมถ่ายคลิปไว้นะ ผมก็เข้ามาเก็บไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยครับ รอยผมเก็บไปนะ เขาจะมาไข่บนดินนะครับเนี่ย ไข่บนดิน อันนี้คือบ่อ อนุบาลหอยโข่งนะครับแต่ก็ ยังไม่ฟักออกมานะครับเพิ่งจะเริ่มฟักนะเพื่อนๆ ก็ สำหรับใครที่ทำอนุบาลไข่หอยโข่งแล้วฝ่อนะครับ คลิปนี้ก็มีคำตอบนะครับก็คือ จะต้องมีดินให้เขา ลอยอยู่บนผิวน้ำนะเพื่อนๆเขาจะได้ความชุ่มชื้นแล้วก็ฟักง่ายนะครับเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยครับทำดินได้แบบนี้เนี่ย นะครับเนี่ยแล้วเราก็ถุงคลุมไว้นะครับ นี่ผมก็ลอยน้ำไว้ นี่นะครับเป็นคลิปวิธีการอนุบาล ไข่หอยโข่งและไข่หอยเชอรี่นะครับ อี พี ที่สองนะ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ